สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับหนึ่งในรถ SUV สุดหรูที่ขึ้นชื่อเรื่องความแกร่งและสไตล์ที่โดดเด่น นั่นก็คือ Mercedes-Benz G-Class หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ จี วากอน G-Class ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยเริ่มต้นจากการเป็นรถออฟโรดเพื่อการใช้งานทางทหาร ก่อนจะพัฒนาเป็นรถหรูระดับพรีเมียมในเวลาต่อมา ซึ่งในปัจจุบัน จี-คลาส ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา ความแข็งแกร่งและไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ในด้านของดีไซน์ จี-คลาส ยังคงรูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นเอกลักษณ์มาโดยตลอด ตั้งแต่รูปทรงกล่องที่ดูแข็งแรง เส้นสายเหลี่ยมคมกันชนหน้าหลังขนาดใหญ่และไฟหน้าทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ เรียกได้ว่าต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังดูเท่และดึงดูดสายตาได้เสมอ ภายในห้องโดยสารของ จี-คลาส ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันผสมผสานความหรูหรากับความล้ำสมัยได้อย่างลงตัว วัสดุตกแต่งภายในเป็นระดับพรีเมียม เบาะหนังคุณภาพสูงระบบไฟ ambient light ที่สามารถปรับได้หลายสีรวมถึงหน้าจอแสดงผลคู่แบบดิจิทัลขนาดใหญ่ ซึ่งรองรับทั้งระบบนำทางกล้องรอบคันและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนอย่างครบครัน สำหรับขุมพลัง จี-คลาส มีให้เลือกหลายรุ่น โดยรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ จี หกสิบสาม เอ เอ็ม จี ซึ่งมาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า และแรงบิด แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถในกลุ่ม SUV ขนาดใหญ่ นอกจากความแรงแล้ว จี-คลาส ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time พร้อมด้วย Differential Lock ทั้ง สาม จุดคือด้านหน้าด้านหลังและตรงกลางทำให้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันทางดินโคลน หรือหิมะระบบช่วงล่างแบบ Adaptive ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลในเมือง และมั่นคงเมื่อวิ่งบนทางออฟโรด เรื่องของระบบความปลอดภัย จี-คลาส ก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยจอด กล้องรอบคัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control และระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางจะปลอดภัยที่สุด ในประเทศไทย Mercedes-Benz G-Class ถือว่าเป็นรถนำเข้าแบบ ซี บี ยู ทั้งคันทำให้มีราคาค่อนข้างสูงโดยรุ่น จี หกสิบสาม เอ เอ็ม จี มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและการตกแต่ง อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่รักในความแตกต่างความหรูหราและต้องการรถที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร จี-คลาส ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกหนึ่งจุดเด่นของ จี-คลาส คือการเป็นรถที่มีภาพลักษณ์เฉพาะตัว ใครที่ได้ขับหรือครอบครองมักจะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เฉพาะตัว และชื่นชอบในความเป็นอิสระ จี-คลาส จึงมักถูกเลือกโดยศิลปินนักธุรกิจคนดังและสายลุยที่ต้องการรถที่ทั้งหรูและแกร่งในคันเดียว นอกจากนี้ยังมีการแต่ง G-Class หลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งชุดแต่งจาก Brabus Mansory หรือชุดแต่งลุยๆจากโรงงาน เอ เอ็ม จี ซึ่งทำให้รถคันนี้ดูดุดันและมีพลังมากยิ่งขึ้นไปอีก สรุปแล้ว Mercedes-Benz G-Class คือรถที่รวมเอาความหรูความแรงและความแกร่งเอาไว้ในคันเดียวไม่ว่าคุณจะใช้ในเมืองหรือออกลุยเส้นทางธรรมชาติ ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน หากคุณกำลังมองหา SUV ที่แตกต่างจากรถทั่วไปมีเอกลักษณ์และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย G-Class คือคำตอบครับ สำหรับวันนี้ DK AutoGarage ขอลาไปก่อนหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ